กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะมาอยู่กับผม money PS นะในวันนี้เราจะมาทำการถอนเงินนะครับ เข้าด้วยของ True Money Wallet นะจำนวนเงินเท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราต้องไปดูในของตัวแอปที่เราจะทำการถอนก่อนว่า มันถอนได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถอนเงินฟรีนะ ต้องย้ำว่าแอปนี้เป็นแอปเก่านะที่ผมใช้เวลาในการหาเงินฟรีจากแอปนี้ก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้มาเยอะอยู่พอควรสำหรับหาเงินฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำการถอนกันเลยเนาะ เข้ามาในของตัวแอป Readward กันเลยนะครับ แอปนี้ก็เมื่อก่อนถ้าเป็นชื่อเก่านะครับ มันก็จะเป็นชื่อ Dong Bao นะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อในของ Readward นะครับ ทุกคนสามารถทำการดาวน์โหลดได้ใน Play Store หรือใครที่จะกดลิงก์จากใต้คลิปไปดาวน์โหลดใน Play Store ก็สามารถทำการ กดแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันได้เลย วิธีในการสมัครวิธีในการหาเงินทำงานยังไง หาเงินยังไงนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้หมดแล้ว ทุกคนสามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้เลย ไปหาคลิปดูได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ โอเค พอเราทำกันเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปทำการถอนเงินกันเลยนะฮะ ก็เข้ามาตรงที่ หน้าของฉันกันเลยนะฮะ ตรงนี้นะ แล้วให้เรามาตรงที่ไถ่ถอนผมมีเงินอยู่ที่ประมาณ 200 บาทนะครับ ก็เข้าไปตรงที่ไถ่ถอนกันเลยนะครับแบบไวๆเลยนะ พอทำการกดเข้ามาแล้วนะ ก็จะมีในของวิดีโอมั่ง แล้วก็ทำการกดปิดวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ มันจะมีการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet PayPal นะครับ และค่าโทรศัพท์ แต่เราจะถอนเข้าในของ True Money Wallet นะ ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ 200 เนาะ ถอน 150ละกันนะ 250 ยังไม่ถึงนะ ยังถอนไม่ได้ ใช้เหรียญก็ตามที่เขากำหนดหรือว่าระบุไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ 4,500,000 เหรียญนะฮะทำการกดเข้าไป และรอระยะเวลาประมาณ 5 วินะครับ แล้วกดเห็นด้วยกดเห็นเลยครับ ตรงนี้การถอนก็ง่ายๆครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ แค่เราทำการใส่ชื่อ True Money Wallet ของเราเข้าไป แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ True Money Wallet ของเรานะ ใส่ 2 ช่องเลยนะครับ ใส่ 2 ช่องเลย เบอร์โทร True Money Wallet ช่องทางในการรับเงินเนี่ย ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ทำการกดส่งได้เลยนะครับ วันนี้ผมทำการถอนก็เป็นในของวันที่ 26 นะครับ รอดูว่าเงินจะเข้าประมาณวันไหนนะครับ จริงๆตอนที่เราถอนเนี่ยเขาให้เรารอประมาณ 5 วันนะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาไม่นับนะครับ โอเค เดี๋ยวขอใส่ข้อมูลแป๊บหนึ่งนะฮะ พอเราทำการกดส่งไปแล้วนะครับ นี่กดส่งไปแล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะ ส่งเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดไปตรงที่ไปตรวจสอบได้เลย คือไปดูประวัติการถอนนะฮะ พอทุกคนทำการกดเข้ามาแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะ สถานะก็อยู่ตรงนี้นะฮะ สถานะรอดำเนินการนะ รอประมาณ 5 วันนะเขามีระบบเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับรอประมาณ 5 วันนะครับ ก็ตามนี้เนาะเขาบอกว่าระบบจะจัดการ ยืดถอนเงินสด ของคุณโปรดอดใจรอประมาณ 5 วันทำการวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ใช่วันทำการประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการถอนอีก150 บาทนะผมก็ถอนมาเรื่อยๆแล้วนะเมื่อก่อนนี่ครับ100 500 150 150แล้วก็250แล้วก็150และล่าสุดก็จะเป็น150นะครับ ก็ถือว่าถอนเยอะพอตัวนะพันกว่าบาทแล้วก็ว่าได้ก็เป็นแอปในการหาเงินฟรีแล้วเนาะใครๆก็ทำได้นะฮะ เราทำการถอนเสร็จแล้วนะครับก็กลับมาเห็นไหมยอดเงินของผมก็เหลืออยู่66 บาทละ เหลือประมาณนี้ถ้าเราจะดูประวัติการถอนก็อยู่ตรงนี้นะครับการแลกของฉันนะก็กดไปดูได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยเพียงแค่นี้นะครับส่วนใครที่สนใจมาทำด้วยกันก็มาทำกันได้นะ เมนูในการทำงานครับก็หลักๆก็คือเมนูหน้าหลักแล้วก็อ่านนิยายนะครับแล้วก็งานแล้วก็หน้าของฉันนะ ถ้าเราจะทำการเชิญเพื่อนเราก็สามารถทำการเชิญเพื่อนได้นะครับไม่ง่ายๆครับผม เมนูในการเชิญเพื่อนก็อยู่ตรงนี้เลยนะ นี่เลยคลิปที่นี้เพื่อทำการเชิญนะครับและรหัสเชิญรหัสแนะนำของทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะครับ คัดลอกไปได้เลยกดไปตรงที่3ดาวกดตรงที่3ดาวครับ และให้เพื่อนมาทำการใส่รหัสเชิญตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนใส่เพื่อนก็ได้นะครับและเราก็ได้สรุปว่าได้กันทั้ง2คนเลยนะครับได้เหรียญเอาไปทำการถอนเงินนะ และมาตรงที่หน้างานตรงนี้นะฮะหน้างานตรงนี้ก็จะเป็นการเช็คอินรายวันต่างๆเนาะก็อันนี้ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะการทำงานต่างๆก็เหมือนเดิมตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจให้เราทำและได้เหรียญต่างๆนะครับก็ลองมาทำดูกันได้นะผมก็ได้ ทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วแล้วก็ทำคลิปให้ดูแล้วนะครับทุกคนก็สามารถทำการกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้เลยและในวันนี้เราก็มาทำการถอนก็ประมาณนี้เนาะส่วนเงินจะเข้าวันไหนนะครับวันที่เท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนเพราะว่าใช้ระยะเวลาในการ รอเงินเข้า5 วันนะครับวันเสาร์อาทิตย์ไม่นับนะครับแล้วก็ นับเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแค่นี้นะ5 วันนะครับต้องรอหน่อยนะฮะ โอเคการอ่านนิยายนะครับก็สามารถอ่านได้อ่านข่าวก็อ่านได้นะครับเพื่อที่เราจะได้รับเหรียญนะอ่านนิยายครับจริงๆจริงๆไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้แค่กดไปแล้วก็เลื่อนมันผ่านก็ได้นะครับ หรือจะอ่านข่าวหรือไม่อ่านข่าวก็ได้นะครับก็ได้รับเหรียญเหมือนกันเอาเหรียญไปทำการถอนเงินประมาณนี้นะแอปทำงานนี้ง่ายๆไม่ได้ยาก เดี๋ยวรอเงินเข้าแล้วกันเดี๋ยวเราอัปเดตเป็นคลิปหน้านะครับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับเดี๋ยวรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม